โอ้ย ม่วนเด้เพลง เฮ้ยโอ้ยหาเอ้ยเหยียบตก มันแนวตานี่ ฮึ ไอ้ปูปัดไว้นี่แล้ววะ จ้อยไปดิ
บนเทียงนาน้อย
โอ้
ลมบอยเบาๆหนุ่มนาคิดฮอดผู้สาว
ย ทั้งเสียงลำทั้งสายลม
เคยเว้า
อหย่างมันที่มีความสุขซ้ำบ้านนอกเนาะ
อยู่ต่อทอ ยามจากกันไกล
เฮ้ยเว้ามาละคือพ่อ
มีไผแทนอายแล้วบ่ไกลกันคิดน้ำจอลอหูบ่นอคิดบ่แต่เจ้า
ก็ดังคอยแต่ว่า
เอ้ย
เบิดทานบ่
ทั่วไทย
เตะกันน่ะ
กับนาง
เบิ่งมันกันน่ะ
กายห่างแม่เอง ก็ยังหาบ่บางบาง
นี่ ทุย ทุย ไหนดังบ่บาดนี่เฮ้ยดังแห้งเก่าๆเว้ย ห่วยจกต่ำหาเอ้ย
บ่ว่าสิเป็นเสียงร้องเสียงลำเสียงเพลงขอฝากไปเป็นความสุขกับพ่อแม่พี่น้องทางทงไฮ่ทงนาหรือสิอยู่หม้องใดก็ตามแต่ที่เสียงเพลงเสียงลำไปฮอดจอดถึงบัดนี้มาฟังผลงานอีกเพลงหนึ่งก็แล้วกันครับจากการแนะนำของสาวด่วนนะเพิ่นว่ามอบให้ผู้บ่าวอยู่ทางห้วยไห้พุ่นละไอ้แว่ว่าซั่นเพิ่นว่า จะสิมีแต่นอนเว้นหลายว่าซั่นผู้สาวว่านั่นน่ะฟังเพลงแล้วก็มาดำหน้าซอยแหน่ยามนั้นบ่ให้กินข้าวเมานำเด้ว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าช่วงนี้บ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องฟังผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ห้องเหงากับคนห่างครับจากผลงานเพลงของ ชื่อนักร้องผู้นี้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อผลงานเพลงที่มีชื่อว่าห้องเหงากับคนห่างม่วนๆสั่นแล้วบัดนี้
ห้องนอนพัดลมมีสาผ้าห่มหมอนมุง
เอ้ยยังมันไหลเด้ว่ะดิ ชื่นใจชื่นใจ
เก่าเก่า
โอ้ยเนาะ
ทีวีสี เศร้าคนอยู่เงาเงาขาดสาวเคียงกาย
ฮะ นอนยิ้มอยู่เดียวเป็นบ้าบ่
กระติกน้ำแข็งถ้วยซ้ำซ่อนแกงมีแต่พอใส
ผู้สาวบ่เพลงไงกูบักฮามึง <laughs> เอ๊ะ
เทียบคนข้างบ้านบ่ได้
ยิ้มให้กูยิ้มจังได
เจ้าทนบ่ไหวเพราะอาย
ตกพวกไม่เด้อมีแตัหัวอะไรว่าตกดอก ผ่ามัดไว้อยู่ หืม แมนบ่ล่ะฮะ มัดแมนบ่ล่ะ งวยตับลงไปดีซะ เฮ้ยจะมีความสุขอะไรเด้บาดนี้
วาดฝันไว้นานเกินไป
คู่เขาหลังไม่จักบาทกันนะ
หัวใจ ของน้องไม่เชื่อนแช
เอา
อ้างความรักแท้เจ้าบอกแค่คำหวานก็เก่า
คือว่าติดละหั่นน่ะ
เปลี่ยนคำว่ารักเป็นเลิกจบกันสองเรา
กดไม่มันกันนะบาดนี้
คนเขาคนของออกห้องไปอยู่น้ำเขา
04351263 เอามากดยากจะเลขศูนย์นี่ก็เลย
อายเมิดความเบา จักสิเอาหยังรังซ้ำไว้ความจนเหตุให้คนบ่เป็นตาเสือหลอกเจ้า
ห่างแล้วละมือถือก็เลย เอาติดแล้วบาดนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
หลายเทื่อแต่อายนี้บ่ตั้งใจ
ฮัลโหล
มีแต่ความฝันความจริงเฮ็ดนำบ่ได้
ครับผม
อันขอเพลงนะครับ
ที่เจ้าผิดหวังกับอายนำเทื่อบ่ได้
เพลงหักน้องคือเก่านะครับเด้อ
ครับ
เมื่อเจ้าจากไป
มอบให้สาวด่วนละ
บ่โทษผู้ใดโทษให้
ครับ
บอกกันเพิ่นแน่
เจ้าของโชคดีเถิดน้องงามพ่อมองที่น้องว่าดี
บอกเพิ่นแน่เด้อครับ อันพี่โคศก ผม
อย่าห่วงอาย
หักเพิ่นหลา ยหลาย
อายบ่มีหยังดีดอกน้อง หักกันกับเขายังมีมือเศร้านะเนื้อ
จักหน่อยจังสิไปดำหน้าซอยเพิ่นดอกครับ
ครับครับครับ
ทอง หักเขาทอฟ้าเฮ็ดเอาน้องลาแนวใดสิทองยามขี่ถือกองดีใจกับน้องคนเคยหากัน
ครับซ้ำนี้แหละครับขอบคุณหลายๆครับ
ได้แชมป์ความจนมาโดนขาดคนมาชิง ได้แชมป์ผู้หญิงป้าทิมเมื่อเจ้าเปลี่ยนพัน มือหนึ่งข้างหน้าแชมป์เจ้าน้ำตาคงได้อีกอันคงบ่มีไผอยากมาร่วมครองแชมป์วาดฝันมุมมือมุมบันแล้วแต่สวรรค์สิเห็นใจ
เหนียวนอนเถอะน้าบัดนี้ โอ้ได้หลายบ่หำแง่มึง
อะไรอาวรนอนคำฟังลำฟังแล้วบ่มวนทีวีเบิ่งแล้วบ่แก้ความแท้หักสลายหวกไปใส่กับบ่เห็นหน้าเจ้าห้องเงาเงากับคนห่างๆคิดถึงความหลังแล้วนอนกลุ่ม
ขอซะเด้อนี่ ขอไม่ให้ดอก เอ้ย ขี้ที่เนาะหาย กูได้ว่าให้มึงคือกันแล้ววะ หัวลอยยัง โอ้ไม่ได้หัวอีหยังเลยล่ะ นี่มาเบิ้งนี่ แง่หูนี่ใหญ่ครับตัวนี้ แม่มันก็เหลือเลิกแค่นอกบ้านนี่ เอาไปละหำไปแล้วไปแล้ว ไว้หามึงเอ้ย ไล่คุบใจกูแต่แม่ไว้เอา ข้าวดีข้าวด่วนข้าวแซ่บข้าวนัวพี่น้องที่แกงป่าแกงไก่แกงหน่อไม้อ้อมหวกย่ามใดอย่าลืมใส่หน่อไม้ส้มกาเสียมเหียนหน่อไม้ส้มกาเสียมเหียนผลิตจากหน่อไม้เสียงไผ่อย่างดี
นี่บาดนี่อ้าวไปอีกแล้วหามึงเอ้ย
โดยกลุ่มสตรีแม่บ้านส่งปลากล้วยหน่อไม้ส้มกาเสียมเหียนกินได้หลายอิ่มโดนราคากระถือบ่เป็นขี้กระตือคือซีนงัวถ้าหากเมียหักผัวไปหาซื้อไว้แกงมือแรงเด้อ
เออหูนี่เออ มึงหวยยังวะ
หน่อไม้ส้มกาเสียมเหียนหน่อไม้ส้มกาเสียมเหียน
อุ้ย นี่หูนี่แหละให้ดีไงบาดเนี่ยมึง
เฮ้ย
อ่ะฝากฝังไว้กับพี่กับน้องกันแล้วกันสอนหวกได้หรือว่าสอนลงส่งเพลงได้จังสิ
หามเอ้ยเล่นเขาหำกู เฮ้ย เฮ้ย
อย่าลืมนำไปสมกาเสียมเหียนกันแล้วกันเด้อมีขายอยู่ร้านพุ่นละเสียจวบเจโอพุ่นละทางบ้านนะโพเด้อเป็นจังไดเนาะบ่าวแวนนะ
เฮ้ย เมียเอ้ยตกกกไปแล้วกูมาดิ โอ้ ย โอ้ย
ผู้สาวมอบเพลงให้คือสิมีความสุขเนาะ
เอ๊ะ ใกล้จะตายแล้ว
เป็นจังไดก็สักก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงทุกผู้ทุกคนที่โทรมาให้แรงใจกับรายการอีสานเปิดเวิร์นของเฮา
โอ้ยหาตัวไตเอ้ย แบบเพื่อข้าวเดียวเราฝันเนาะ
โคสุขก็บ่มีหยัง